ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น Roblox นะครับ ที่กำลังรอ Roblox เนี่ยเปิดตัวให้เล่นเกมสักทีหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะขอพูดถึงเรื่อง fake news นิดนึงนะครับทุกคนครับ คือว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวที่แบบว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วดีกว่าคือคลิปนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็ว่างทำแล้วนะฮะก็คือว่าทุกคนครับทุกคนผมอยากจะบอกว่า คือตอนเนี้ย fake news เยอะมากเลยนะครับใน TikTok หรือว่าในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แต่ว่าใน TikTok เนี่ยจะเยอะหน่อยนะฮะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่คนปล่อย fake news แบบเกมจะโดนแบนในไทยแบน Roblox แล้ว เกมจะเปิด1ทุ่มเกมจะเปิดวันที่ 31 เกมจะเปิด2ทุ่มเกมจะเปิดตี 1เกมจะเปิดตี 2อะไรประมาณนี้นะครับ คือมี fake news ประมาณเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนครับ มันเยอะเกินไปครับ คือแบบว่าอยากจะบอกว่าคนที่ปล่อย fake news นะครับหยุดนะครับหยุดปล่อยเถอะ แล้วก็อยากจะบอกคนที่เสพข่าวด้วยนะครับว่า พี่มีวิธีนะครับที่เราจะเสพข่าวจาก Roblox ได้แบบถูกต้องแบบ 100%นะครับ นั่นก็คือ 1 เลยนะครับ Facebook ของ Roblox นะครับทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะทุกคนครับ หรือจะเป็นทาง Twitter นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือ Twitter ของ Roblox นะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับทุกคนครับ นี่เลย ถ้าคนที่ฟังอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเสพข่าวจาก 2 แหล่งนี้เนี่ยยังไงก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง 100%แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็น Official ของ Roblox เลย เขาจะทำการปล่อยข่าวมาเนี่ยคือมันเป็นข่าวจริงแน่นอน 100%อยู่แล้วนะครับ ไม่มีข่าวปลอมแน่นอนนะทุกคนฮะถ้าทุกคนไปเจอตาม TikTok อะไรพวกเนี้ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าแอปพลิเคชันนะครับ แต่คนที่ปล่อย fake news ใน TikTok เนี่ยหลอกคนเสพข่าวนะครับ คือหลอกแบบว่าหลอกให้พวกเราดีใจนะฮะนั่นแหละ ก็ถ้าใครไปเจอตาม TikTok หรือไปเจอตามไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มันไม่ใช่ของ Roblox นะครับทุกคนถามว่าใน TikTok หรือแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเชื่อได้ไหมครับ จริงๆแล้วเชื่อได้ครับทุกคน แต่ว่ามันไม่ 100%นะฮะแต่จะให้ 100%จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นแพลตฟอร์มทาง Twitter แล้วก็ Facebook หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ มี Account Roblox ที่เป็น Official ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับ นั่นคือ Official ถ้าเขาปล่อยข่าวออกมาเนี่ยยังไงก็จริง 100% นะครับทุกคนครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครไปเจอตาม TikTok หรือไปเจอตาม Facebook นะครับ หรือไปเจอตาม YouTube หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาบอกนะครับ ว่าจะเปิดตอนนั้นตอนนี้เนี่ย ก็ขอให้เสพข่าวอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ ทุกคน บางคนก็มีแค่รูปมีอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยนะ มีแค่รูปตัวหนังสือแล้วก็มาโชว์ขึ้นว่านี่นะครับ ตอนนี้เปิด ตอนนี้เปิดอะไรประมาณนี้ คือแบบว่ามันไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่มีอะไรที่มายืนยันให้กับเราได้เลยนะครับ คือมันเชื่อได้แหละ แต่มันไม่ 100% ครับทุกคนครับ ถ้าสมมุติว่าเขาไปเอามาจาก Official ของ Roblox ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter เนี่ยเขาเอามานะครับ แล้วเขาเอามาลงใน TikTok หรืออะไรแบบเนี้ย คืออันนั้นเนี่ยเชื่อได้ถือได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าแบบว่าลงกันเองบอกกันเองพูดปากเปล่าอย่างเงี้ยครับทุกคนครับมันคือมันเชื่อได้ครับ แต่ว่ามันไม่ 100% มันไม่ถูกต้อง 100% นะครับทุกคนครับ คือเมื่อวานนะครับผมได้ทำการ stream นะครับ มีน้องบอกมาเยอะมากเลยครับ พี่เปิด1 ทุ่มพี่ครับเปิดบ่าย 2พี่ครับเปิดเที่ยงคืน พี่ครับเปิดตี 1อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยเลยนะ คือแบบเลื่อนไปเรื่อยเลยอะแต่ว่าพี่เนี่ยก็ไม่ได้เชื่ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพี่ติดตามข่าวจาก Official เท่านั้นนะครับ จากแหล่งที่อื่นเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้เสพเลยนะครับ พี่จะรอแต่ทวิตของ Roblox หรือไม่ก็ Facebook ของ Roblox นะครับตราบใดที่ Roblox นะครับเขายังไม่ออกมาพูดว่านี่นะครับตัวเกมกำลังจะเปิดแล้วเวลานี้เวลานี้ไม่มีใครเชื่อได้ทั้งสิ้นครับ รวมถึงพี่ด้วยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าพี่ไม่ใช่ผู้พัฒนา Roblox ไง คือไม่มีใครเชื่อถือได้ 100% ทั้งหมดเลย ยกเว้น Roblox คนเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนครับ เราต้องเสพข่าวจาก Roblox เท่านั้น ถึงเราเนี่ยจะไม่โดนหลอกจากข่าวปลอมๆ แล้วก็พวก fake news ต่างๆนะฮะทุกคนครับ สรุปเลยเนี่ยอย่าเชื่อครับ ใครจะมาพูดก็แล้วแต่อย่าเชื่อครับ รอดูจากผู้พัฒนา Roblox อย่างเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนครับ อาจจะมียูทูบเบอร์เนี่ยที่เขาไปดูมาแล้วเขารู้ก่อนก็อาจจะเชื่อได้ครับ แต่มันก็ไม่ 100%นะครับทุกคนจนกว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นกับตาตัวเองว่า Roblox เนี่ยเขาประกาศออกมาจริงๆนะฮะทุกคนครับ โอเคฮะทุกคนฮะก็คือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยก็มาเตือนสำหรับข่าวปลอมนะครับ ให้ระวังข่าวปลอมแล้วก็ไปดูวิธีการเสพข่าวจริง ๆ ได้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก TONMAI STUDIO กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ